ร้อยนะครับ จนถึงหลักแสนแบบนี้ครับ มันคุ้มไหมครับ กับที่เราแลก มันคุ้มไหมครับ ก็บอกว่าโคตรคุ้มมากๆเลยนะครับ ถ้าเท่าเทียบกับงานประจำผมจะมีรายได้หลักแสนแบบนี้ไหมครับ มันไม่ได้นะครับ แต่วันนี้ครับที่ซันเซ็ตมอลครับ ให้เราได้ ถ้าเรารู้ว่าให้เราได้แบบนี้เราทำไหมครับ จริงไม่จริงครับ วันนี้ครับที่บอกว่าวันนี้ซึ่งผมคนหนึ่งครับสำเร็จได้ ผมไม่ได้สำเร็จแค่คนเดียว ที่สำคัญครับ มีทีมงานนะครับเนาะหลายๆคนนะครับเนาะที่เขาตามมานะครับ จากที่งานบ้านงานร้านอาหารนะครับ ทุกคนนะครับมีอาชีพที่แตกต่างกัน แต่เขายังสามารถประสบความสำเร็จได้ เขามีชีวิตที่ดีขึ้น เขาส่งเงินให้พ่อเขาส่งเงินให้แม่เขาครอบครัวเขาดีขึ้นนะครับ วันนี้ครับเราไม่ได้สำเร็จแค่คนเดียวครับ เราสำเร็จกันทั้งทีมนะครับ นี่แหละเกิดจากความเชื่อมั่นนั่นเองนะครับ วันนี้